ตอนนี้เพลงใหม่มันออกมาเพื่อน
เออเอออันนั้นที่เป็นเวทมนต์เวทมนต์
เพื่อนเธอเหรออะไร
ดีดี
ตีนลอย เท้าเท้า
แล้วเวลาเขียนเวลาเราจะไอ
ฮึ
ทำไงดีอะอยากให้มันออกมา
ไอดี
นะเวลาเขียนนี่เราเราเรายังไงอะ
ไม่ใช่หมายถึงนึกถึงอะไรหรือว่าได้ไอเดียมาจากไหนหรือว่า
เออ เขียนไปเรื่อยแล้วมีแก้บ้างไหม
อืมทยอยแก้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่า
คือเขียนไปแล้วก็กลับมาอ่านแล้วก็อ๋อแก้ตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แต่มันแล้วแต่ประสบการณ์ที่เราไปเจอแต่ละวัน
แล้วอันนี้แก้นานไหมครับ
เดี๋ยวเริ่มไลฟ์เลยนะ
นานนานอยู่
พี่หยกให้สัญญาณนะครับ
เขียนเขียนไปแล้วก็
อันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่เรื่องนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
แต่เรื่องนี้เรื่องนี้ประมาณแปดเดือน
โอ้โหมันนานอยู่นะ
โอเคนะครับห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆแจ่มใสที่กำลังรับชมไลฟ์ Facebook กันอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ผ่าน Facebook ของแจ่มใสนะครับ แล้วก็ที่แน่ๆเลยอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ต้องแนะนำอะไรให้เสียเวลาเราคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับอ่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ offgun และก็ Jittirain
เย้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ แน่นอนว่าวันนี้เราอยู่กับนักเขียนที่เรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นสำหรับในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ กับผลงานที่นอกจากจะเป็นหนังสือที่ดังมากๆแล้วนะครับ วันนี้อัปเกรดออกมาเป็นตัวละคร สอง คนให้แฟนๆได้เห็นกันแล้วนะครับ กับทฤษฎีจีบเธอนะครับ ที่อีกไม่นานนี้เราจะได้พบกันแน่ๆจากทางของ GMMTV นะครับอ่ะวันนี้เรามาพูดคุยกันก่อนแต่ที่สำคัญครับก่อนที่เราจะเริ่มพูดคุยกัน น้องๆ คนไหนที่กำลังรับชมไลฟ์ Facebook นี้อยู่นะครับ กดแชร์ก่อนเลยนะฮะ และที่สำคัญครับ คอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าถ้าคุณแอบหลงรักเพื่อนคุณ คุณจะมีทฤษฎีแบบไหนที่จะจีบเพื่อนของคุณให้ติดนะฮะ
บอกมาหน่อยอยากรู้ว่าทฤษฎีของคุณมีอะไรบ้าง
อยากรู้ไหม อ่านะครับ และที่สำคัญของรางวัลเราจะเป็นหนังสือทฤษฎีจีบเธอนะครับ พร้อมลายเซ็นของทั้ง สามท่านเลยนะฮะสองรางวัลเท่านั้นสามารถร่วมสนุกได้จนวันถึงวันที่ สอง เมษายนเลยนะฮะอ่ะโอเค เรามาคุยกัน
ครับ
นะครับอ่ะให้แนะนำตัวก่อนทีละคนอีกรอบหนึ่งอ่ะเป็นใครอะไรยังไงบ้างอ่ะ
สวัสดีค่ะจิตติค่ะ หรือนามปากกา Jittirain นั่นเอง
อ่า ก็คือนักเขียนของเรานั่นเองนะครับ
ครับ
และพระเอกหนุ่มสุดหล่อของเรา
อื ม
อวยกันสุดฤทธิ์อะเป็นไร
เปล่าครับ
อ่ะ
สวัสดีครับผมค่ายครับอ่า
อ่า อ่ะบ้างเรา
สวัสดีครับเติร์ดครับ
เออ อ่ะ ต้องถามนักเขียนก่อน เป็นไงบ้างวันนี้พอเราได้เห็นสองหนุ่มนี้มาเป็นหนึ่งในตัวละครเอกของเรารู้สึกยังไงบ้าง
เรา
เดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวผมถือให้ผมถือให้
service จังเลยอะเราอะ
ตื่นเต้นแล้วก็เหมือนคนถูกหวยอะค่ะ
ครับ
รู้สึกดีใจ เพราะว่าเราเราชื่นชอบงานของทั้งพี่ออฟแล้วก็น้องกัน
เปรียบเทียบ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะเราตามงานเดี่ยวของแต่ละคนอ่างานเดี่ยวของพี่ออฟงานเดี่ยวของกันแล้วก็เราชื่นชมผลงาน
อ่า ครับ อืม
จนกระทั่งเรามาตามอ่ารุ่นพี่ Secret Love
ครับ
อ่า
อ่าหลังจากนั้นเราก็เลยรู้สึกว่ามันมีเคมีบางอย่างที่ออฟกันมีอ่ะแล้วเรา
ครับ
อืม
ชอบแล้วพอวันหนึ่งที่เรารู้ว่าเขามาเล่นทฤษฎีจีบเธอ
อืม
อืม
คือแบบช็อกไปเลย
ช็อกไปเลย
เออดีใจมากค่ะ
อืม อ่ะ
อยากอยากรู้ว่าในในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีแบบมันมีแบบออฟกับการเข้าไปอยู่ในนี้บ้างไหมนิดหนึ่งไหม
เอ้ยตอนแรกอ่ะเป็นเป็นจินตนาการที่เราไม่ได้คิดไว้
อ่า
ก็เป็นคนที่เรา
เรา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 จะไม่เห็นเราจะมันจะแบ
ใครก็ได้
ไม่เห็นแบบรูปร่างหน้าตาอะไรขนาดนั้นอ่า
งมากมันมันเป็นอะไรที่เราจินตนาการมากจนกระทั่งพอวันที่เราได้ดู teaser ค่ะ
ครับ
อืม
โอ้โห
<laughs> โอ้โหคืออะไร
<laughs> เขินไม่เขินอ่ะ
เขาเขาคือ
ใช่เลยใช่ไหม
ค่ายกับเติร์ดใช
เขาคื
เออ
่
อค่ายและ
กันได้ยินหลายคนพูดอย่างนี้เหมือนกันว่าแบบว่า
เติร์ด
ใช่
หลังจากได้ดู teaser แบบคนที่เคยอ่านทฤษฎีจีบเธอมาแล้วอะไรเงี้ยพออ่านซ้ำตอนนี้ก็คือจะเห็นหน้าเป็นหน้ากันกับปะปีเลยใช่
อืม ใช่
อืม
คือตอนแรกอ่ะตอนคือพี่อ่ะเคยเห็นหน้าปกนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราเจอจิตติตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่ที่งานหนังสือที่เชียงใหม่ทีเนี้ยพี่ยังไม่รู้เลยเว้ยว่าออฟกับกันเล่นเรื่องนี้
อือฮึ
แล้วเราก็ดูไลฟ์สดที่วันนั้นเปิดตัวหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย
อือหือ
ครับ
แล้วก็เปิดแบบเป็นเรื่องเนี้ยกูแบบโอ๊ยทำไมเป็น offgun วะมันมันคือแบบมันคือใช่เลยแบบจากในหนังสือที่เราแบบเคยเห็นมาเงี้ยอ่ะ
อือหือ
พอเป็นออฟกับกันบ้างรู้สึกไงบ้างที่วันนี้อยู่ๆเราก็ได้รับบทเด่นของเรื่องทฤษฎีจีบเธอ
ครับ คือตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นเรื่องนี้หรือว่าเป็นเรื่องไหนเพราะว่าเขาอาจจะทำต่อปิกโลมก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่ว่าเฮ้ยคู่เราได้มีโอกาสเปลี่ยนเรื่องไปเลยเปลี่ยนแบบเรื่องแบบจากเป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องกันกลายมาเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นสิ่งท้าทายใหม่ๆที่เราต้องแบบมาเริ่มใหม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือลืมภาพไปเลยปิกโลมเรามาเป็นค่ายกับเติร์ดด้วยกันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าตื่นเต้นดีครับแล้วก็ท้าทายมากกับกับบทค่ายเพราะมันมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยทำเช่น
อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม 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 เจาะฉันอยู่กับมันมาหลายปีมากนางไม่เคยเจาะหูเด้อ
อืมก็เลยมาเจาะหูเพราะว่าจะ
กี่ปีนะยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดปีที่เกิดมาบนโลกใบนี้
ปีไม่เคยไม่เคยแตะต้องอะไรตรงนี้เลย
ใช่แล้วก็อีกอันหนึงก็คือต้องไปเรียนขับบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยครับ
ก็ยังยอม ขับมอไซค์บิ๊กไบค์เลยเหรอ
บิ๊กไบค์เลยครับ
อ๋อนี่คือเป็นบิ๊กไบค์จริงๆ
ใช่คันใหญ่
ใช่บิ๊กไบค์
เลยเอ้ยยากไหมอะพี่ออฟ
เอ่อยากครับคือไม่ยากหรอกเอาจริงๆถ้าสมมติว่าคนชินคนทำได้ทำบ่อยๆอะมันไม่ยากหรอกแต่ว่าเราเริ่มจากศูนย์อะเราเริ่มจากขับไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทฤษฎีแรกก็เลยแควกไปนิดนึงขับนำขับนำอาจารย์ครับก็เลยพังใช่
อืมอืม อืมอืม ว้าว อ๋อ อ่ะน้องกันบ้างเป็นไงบ้างพอวันนี้เราได้รับบทน้องเติร์ดในเรื่องอ่ะ
ครับตอนแรกที่คือรู้ๆมาว่าเดี๋ยวเราก็จะได้มีแบบว่าโปรเจกต์ที่แบบคู่กันได้กลับมาเล่นคู่กันอีกครั้งแต่เราก็ยังที่ปะปีบอกไปว่าเราไม่ได้รู้เลยว่าจะเป็นเรื่องเก่าหรือว่าเป็นเรื่องใหม่อะไรเงี้ยเพราะนั้นเพราะที่ค่ายเขาก็คงแบบอยากเลือกเรื่องถ้าถ้าถ้าได้กลับมาเล่นคู่กันแล้วก็อยาก
อืมอืม อืม อืม
ให้เรื่องที่แบบดีๆไปเลยดีที่สุดอะไรเงี้ยพอเรารู้ว่าเราได้เล่นทฤษฎีจีบเธอใช่ไหมครับวันนั้นก็เลยลองไปลองหาคนที่เขาแบบว่าอ่านรีวิว
อืม อืม อืมอืมอืม
เขาจะมีตามแบบว่า
คนอ่านแล้ว
ในทวิตตรงทวิ
เออ
มารีวิวให้ดู
ตเตอร์อะไรอ่ะใช่ใช่
เออในแบบวิดีโออะไรเงี้ยเขาจะมีอ่านเรื่องนี้แล้วเป็นยังไงบ้างก็ไปนั่งฟังอะไรเงี้ยว่าเรื่องมันประมาณไหนอะไรเงี้ยครับพอเราได้อ่านจริงๆก็รู้สึกว่าโอโอเคครับแล้วก็ชอบเรื่องนี้มากๆเพราะกันว่ามัน
เออ
มันได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็พอกันได้เล่นเองแล้วกันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กันว่ากันยากอ่ะกันว่ายากมากๆเพราะโอ้โหแต่ละซีนบางวันกันไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยถ้าจะเล่นซีนเนี้ยเพราะกันกันกลัวไม่มีสมาธิอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบว่าอยากทำออกมาเต็มที่กันกับแบบปีแบบว่าทำแบบเหมือนเหมือนคือ
อืมอืม อืม
กองเนี้ยผมผมเงียบมากเลยนะผมไม่ได้พูดกับ
อันเนี้ย
อืม
ใครเลยนะ
มันเป็น
อืม
งานชิ้นหนึ่งที่ปกติอะปิกโลมอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบว่ามีมีเบรกได้พัก
ใช่ใช่อืม
แบบอ่ะเรามีคนอื่นไปเข้าอะไรเงี้ยแต่อันนี้เราเล่นทั้งวันแล้วเป็นซีรีส์ที่เราได้เล่นคู่กันเราก็เลยอยากทำออกมาให้แบบให้คนดูและเห็นว่ามันแบบดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ดีที่สุดอะเอออยากทำให้มันดีที่สุด
อืม
เราถามทุกครั้งเลยนะอุ้ยดีหรือยังฮะพอเอาเอาอีกไหมครับอยากจะแก้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
เออ
อ่า
พยายามจะทำออกมาให้ดีมากๆครับก็อยาก
อืม
ให้ทุกคนรอดูกันนะครับ
เห็นถึงความตั้งใจของนักแสดงนำทั้งสองคนนี้เป็นไงบ้างนักเขียนพอเราได้ฟังจากปากของนักแสดงว่าอุ๊ยตั้งใจขนาดนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ก่อนอื่นเลยก็คือดีใจมากๆ เราคาดหวังว่าซีรีส์ที่ออกมาจะ
อืม
ออกมาได้ดีที่สุด เพราะว่าคนอ่านก็คาดหวังถูกไหมคะ
ครับ
ครับ
พอพอมันออกมาก่อนหน้านั้นที่ teaser ออกมา มันเกินคาดจากที่เราคาดหวังไว้เยอะมากค่ะ
อืม
อือหือ
ทั้งเรื่องนักแสดงที่เราได้ production รวมถึง
อืม
การตัดต่อ
อือหือ
ที่ทำให้เรารู้สึกสนใจกับ
อืม
ตัวซีรีส์เรื่องนี้ แล้ว
อืม
อย่างเพื่อนของจิติอะที่ไม่ได้อยู่สายนี้เลยทุกคนให้
ครับ
อืม
ความสนใจมากว่าจริงๆแล้วอะคนคนที่ไม่ได้ชอบสายวายก็สามารถดูได้นะมัน
อืม
อืม
คือการเล่าเรื่องความรัก
อืม อืม
อืม
ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นค่ะ
อืม
อืมเราว่าตั้งแต่เราได้เห็น teaser อะอย่างเราเองเรารู้จักสองคนนี้อยู่แล้วแต่เราก็กลับรู้สึกว่า มันมี อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเรารู้สึกว้าวกับกับการเห็น teaser นี้ทั้งๆที่เป็นน้องที่เรารู้จักอยู่แล้วดังนั้นเรารู้สึกว่ามันจะต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะเข้าไปอยู่ในใจของคนที่ชอบดูซีรีส์แล้วก็ชอบอ่านนิยายเรื่องนี้อย่างอย่างแน่นอนเลยจริงๆอ่ะ
อืม
ช่วงท้ายนะครับอยากให้สองหนุ่มฝากผลงานเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยว่า
นี่
ต้องติดตามยังไงโอ้ยเรามีเวลาน้อยแต่ว่าแต่เดี๋ยวเรายังไม่จบ
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวไป
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปขึ้นเวทีใหญ่
ครับ อ่
อ่
กันอ่
าได้
า
า
ใครอยู่แถวนี้ก็รีบนั่งมอไซค์มาเลยนะ
ได้เดี๋ยว ใช่
บอกเลยว่าแถวยาวไปจนถึงถนนแล้วนะครับตอนนี้
นะครับ ใช่เหรอใช่เหรอนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องทฤษฎีจีบเธอนะครับเป็นเรื่องที่เราสองคนแบบตั้งใจมากๆจริงๆไม่ใช่แค่เราสองคนหรอกครับทีมงานหรืออะไรก็แล้วแต่รวมถึงนักเขียนกว่าจะได้ออกมาเป็นเล่มเล่มหนึ่งก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะแปด
<laughs> คนเยอะมาก
แปดเดือน
เดือน แปดเดือนนะคุณมันก็เป็นเวลาที่เราใช้หัวสมองเยอะมากๆแก้ไปแก้มาอะไรแบบนี้นะครับมันทำให้รู้สึกว่าทุกคนอ่ะตั้งใจทำออกมาให้พวกคุณจริงๆอะไรเงี้ยครับอยากให้ติดตามกันสำหรับทฤษฎีจีบเธอครับ
อืม อืม ครับ อ่าไปน้องกันบ้าง
ครับก็อยากจะฝากเรื่องทฤษฎีจีบเธอนะกันกับปะปีเนี่ยได้อ่านบททั้งหมดแล้วจบแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยหนึ่งเรื่องแล้วกันก็ว่าทุกคนสามารถดูได้อย่างที่พี่จิติบอกไปอะครับมันเป็นเรื่องระหว่างความรักทั้งความรัก
ของเพื่อนกันอ่า
ของเพื่อนเออหลายๆอย่างเลยอะมันกันว่าเรื่องเนี้ยดูแล้วก็อิ่มแล้วก็ซึ้งแล้วก็ร้องไห้กันว่าโอ้โหตาบวมกันไปเลยครับก็อยากให้ทุกคนมาดูนะครับแล้วก็ไปกำลังใจให้กันกับปะปีแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับ
เอ้ ย ครับอ่ะสุดท้ายจิตติจ๋าฝากผลงานที่กำลัง ออนอยู่ตอนนี้ทั้งทฤษฎีจีบเธอแล้วก็มีเรื่องใหม่ตอนนี้ที่เรากำลังขายกันอยู่ที่บูธด้วย
อ่า ค่ะ
อย่าเพิ่งไปขายเรื่องนั้นเอาเรื่องนี้ก่อนครับ
อ่า เอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อน
โอเคค่ะก็ฝากหนังสือทฤษฎีจีบเธอรวมถึงซีรีส์ที่จะฉายในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะคะพี่ออฟกับน้องกันทำอย่างเต็มที่แล้วก็พี่ทีมงานทุกคนก็เต็มที่มากค่ะ
โอเค อ่า
แล้วก็เบบีก็ตื่นเต้นมากๆเรานั่ง
อ่า <laughs> แล้วเธอก็เป็นเบบีด้วย
เรานั่งเรานั่งถ่ายทวิตเพราะด้วยความตื่นเต้นก็ตามข่าวตลอดเลยค่ะ
อืม
อ่า
อีกไม่
ค่ะค่ะ
อ่ะ
อีกไม่นานแล้วนะเดือนหน้านะจ๊ะรอ
เออ
เออเดือนหน้านี่หว่า
ค่ะ
อ่ะยับยับฝากผลงานเรื่องปัจจุบันด้วยนะ
อ่ะผลงานปัจจุบันก็คือเรื่องวิศวกรรมประสาทค่ะเป็นเรื่องของเด็กวิศวะสองคนที่อยู่สายรหัสเดียวกันแล้วก็
ครับ อ่า อืม
มีนิสัยกวนประสาทแล้วก็มารักกัน
อ่าโอเค
อื
ประมาณนี้ค่ะ
ม
ซึ่งไม่แน่นะอาจจะได้เห็นอะไรดีๆต่อจากนี้อีกก็ได้ว่าจะเป็นทั้งของออฟแล้วก็ของกันแล้วก็ของจิตติเองด้วยนะครับอ่ะหอมปากหอมคอครับและเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะครับเราจะได้ไปร่วมกิจกรรมกันนะครับที่เวทีเธอจะแย่งของฉันไม่ได้นะนะครับและที่สำคัญอย่าลืมใครที่กำลังดูอยู่นะครับก็กดแชร์ Facebook นี้ด้วยนะครับกดไลฟ์ครั้งนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับร่วมสนุกกับกิจกรรมได้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งกับคำถามที่ว่าถ้าคุณอยากจะบอกรักเพื่อนของคุณเนี่ยคุณมีทฤษฎีแบบไหนในการบอกรักนะครับสองรางวัลเท่านั้นที่จะได้เป็นหนังสือ
ครับ ครับ
เล่มนี้พร้อมกับลายเซ็นของทั้งสามคนเลยนะครับร่วมสนุกได้จนถึงวันที่สองเมษายนนี้เท่านั้นนะฮะอ่ะสุดท้ายไปกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปพบกันบนเวทีใหญ่ดีกว่านะครับบ๊ายบา
ได้ สวัสดีครับ
ยสวัสดีครับ
ลาก่อยจ้า